เหรอ เชฟ วันนี้ทำอะไรกินกันดีครับ <coughs> เป็นโควิดป่ะวะเนี่ย
<laughs> เป็นโควิดอะไร
เอาไงวันนี้มีเมนูอะไรเหลือมั้งเนี่ย
กูยังไม่รู้เลยกูจะทำเหี้ยอะไรเนี่ยให้โอกาสกูได้แปรงฟงแปรงฟันเหี้ยอะไรกู
ยังไงครับผม
เฮ้ยมีข้าวอยู่มีข้าวนะทำข้าวผัดดีกว่า
เมนูชื่อว่า
ข้าวผัดนะจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึงดิเหี้ย
ไม่ได้ถากถางใครนะ
ทำงี้
ข้าวผัดนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
จ๊ะ เราหุงข้าวก่อนดีกว่าหุงแล้วก็พอมันสุกก็ไปแช่ตู้เย็น
อ๋อนี่ก็ต้องหลายขั้นตอน
เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูในของในตู้เย็นกินดีกว่า นี่เราแช่ไว้เมื่อคืนเราไม่ได้กินข้าวเมื่อคืนเรากินสุราอย่างเดียวนะฮะ
ไอ้เหี้ยนี่ข้าวหมา
ข้าวอัดแท่ง มีข้าวนะไข่นี้เนื้อสัตว์ไม่มีเอาใส่ไส้กรอก
ก็ต้องเป็น
แล้วก็มี
อันนี้อะไรอ่ะ
หมอยา
เฮ้ยหมาอยู่
เฮ้ยหมูยอถูกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ต้นหอม
ไอ้ต้นหอมผักชีนี่ตั้งแต่ EP ที่แล้วป่ะเนี่ย
พอได้อยู่มั้ง ยุคนี้มันยุคเหี้ยอะไรกูต้องมาคุยหาเหี้ยอะไรแดกในตู้เย็นแล้วเนี่ยฮะประเด็นคือเขียงกูอยู่ไหนอะ จ้าอยู่นี่ไง เหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็กูจะเห็นอะไรไหม กระเทียมนิดหน่อยพอให้มีกลิ่นหอมๆพอประมาณนะฮะ ประมาณนี้ใหญ่
เสียงอะไรวะ
อ๋อซักผ้ายิงกูก็หลอนตามเสร็จเดิมนะก็ทุบเลยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่า
เนี่ย คนแรก
กลายเป็นเข้าจังหวะซะแล้วอ่ะ
กูจะเซิร์ฟอยู่แล้วเมื่อกี้
เราก็ต้องหั่นกระเทียมเป็นชิ้นหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากฮะไม่ต้องไปซอยเละเป็นโจ๊กไม่เอานะประมาณนี้ สวยเราเตรียมข้าวอะไรดีกว่าจบๆไป อย่าไปใช้ข้าวแบบหุงเสร็จตักจากหม้อมาผัดไม่ได้นะฮะมันเล็ก
อ๋อ
ต้องใช้ข้าวเย็น
แล้วถ้าเป็นข้าวกลางวันได้ไหมพอได้ไหม
ถ้าข้าวกลางวันก็ขอเป็นไก่ย่างส้มตำอะไรเหี้ยเหี้ย
พอแล้วมั้งเชฟ
เฮ้ยสองคนดิ
กินไม่เยอะเลย
ส่วนใหญ่กินอะไร
ส่วนใหญ่กินข้าวเย็นใช่ไหม
พยายามอย่าให้ข้าวมันเป็นกงเป็นก้อนอะไรอย่างงี้นะพี่น้อง
มึงเป็นน้าแอดอ่ะ พี่น้องเฮียอะไรเนี่ย
ยางอยู่ใต้ไม่ตอกไข่
แล้วก็ปรุงก่อนปรุงประมาณหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเค็มแล้วก็ซีอิ๊วขาว
อันนี้การสะบัดนี่เหมือนแบบว่ามึงตวงจนชินไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อะกูก็สัวไปเรื่อยอะ
ไอ้เหี้ยสวย
กูก็เพิ่งเคยผ่านกับมึงเนี่ย
แล้วอะไรต่อเลยบอกกันดิ
น้ำมันหอย ก็
ปกติกูเห็นเขาปรุงกันในกระทะไม่เหรอวะ
เราคนไม่ปกติดิแล้วไม่ทำตามคนปกติทำไมอ่ะแต่เกลือนิดหน่อย
เกลือ
ประมาณหนึ่งน้ำตาล
น้ำตาลมีไหม
มี โอเคแล้วก็พริกไทยประมาณหนึ่ง
ยัง
พอเป็นสังเขป
ปลากินเลย
เลิกทำแล้วไอ้เหี้ย
เลิกเลย
โอเคต่อไปเรามาซอยต้นหอมกันดีกว่านะครับหั่นหัวทิ้งไว้ก่อน
ปึ๊บ
โอเคแล้วก็เก็บหัว แล้วก็ทิ้งอันนี้ไปสักไม่ใช่
อะไรแล้วมึงจะเล่นเบาๆตรงนี้
กลัวมันกริบไง
เอาไหม ไอ้ที่ทิ้งไปไหนละ
เรามาซอยต้นหอมกันพอประมาณประมาณนี้ ได้ แล้วก็เอานี้ทิ้ง ใช้หมดแล้วท่านผู้ชมใช้หมด
อ๋อ
ซอยก็พอประมาณไม่ต้องใหญ่มากชิ้นกำลังดี พอให้เป็นสีสัน เรียบร้อยแล้วก็โรยเข้าไปบนข้าวเลยพี่น้อง หอมใหญ่ก็ นิดหน่อยแล้วกัน เก็บไว้ทำไข่จงไข่เจียว
อ๋อ
ข้าวผัดมันทำยากนะจริงๆแล้วอะข้าวผัดเนี่ยผัดยังไงให้อร่อย
แล้วผัดยังไงให้อร่อยอ่ะ
เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันผัดยังไงให้อร่อย ผมก็ลองดูอะเห็นเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
พูดเหมือนรู้ไอ้เหี้ย
บางๆให้มันมีกลิ่นพอ ก็ใส่ไปบนข้าว
มันต้องเอาอันนี้ใส่ดิเหี้ย
แล้วกูจะหั่นทำเหี้ยอะไรเนี่ย ต่อไปเราก็หั่นไส้กรอกกันหั่นเป็นแว่นๆ
เหลืออะไร แต่ดูจากการหั่นนี่เหมือนประหยัดนะเรา มีทั้ง3อันเลยอยู่ในนั้นน่ะหวงเหลือเกิน
เก็บไว้กินหมูยอ โอ้
โอ้โห มึงไม่เอาให้ละเอียดเลยล่ะไอ้สัส โอ
โอ้
ย้
ยหนึ่งชิ้นได้8ชิ้นนะวะทุกคุณความฉลาดของเชฟอะนะ
เอาไปบดไหมตัด เอาแล้วทำไมหั่นไม่เหมือนเดิมอ่ะ
กว่ากูเมื่อยกูขี้เกียจทำแล้วไอ้เหี้ย โอเคเรียบร้อยนะฮะเนื้อสัตว์ของเรา
มันก็ถือว่า
หมูยอก็คือหมูไส้กรอกนี่ก็ไก่หมู
มันก็ถือว่า ข้าวผัดนี้ก็เป็นข้าวผัด
เนื้อสัตว์แปรรูป ใช้ไฟกลางนะท่านผู้ชม แล้วเครื่องกระทะไปก่อนมันจะได้ไม่ติดกระทะ
อ๋อนี่เอาไปคนให้กระทะมันแบบว่า
เกือบๆไปก่อนเกือบๆใส่กระเทียม
อ้าวลงแล้ว
ของออกนะจ๊ะอ้าว เอากลแม่งเลยนะ แล้วใส่ข้าวเลยนะครับ นี่ แล้วเนื้อสัตว์เราอยู่ไหนเนี่ย
เนื้อสัตว์อยู่นี่
เอาใส่เข้าไป
อะไรของมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกทีดิ
เกือบแล้ว
เออ เหี้ย เอ้ยพอแล้ว
สีสันน้ำดีนะอ่อนๆ
เริ่มดีแล้วแล้วต้องทำน้ำปลาพงน้ำปลาพริกป่ะน่ะ
ไม่มีมะนาวดีกว่า
เอามะนาว
มะนาวอย่างเดียวนะฮะ
มีขนาดคนน้ำมันแล้วนะ ยังติดกระทะ
มันจะได้ไม่ติดกระทะ มันจะได้ไม่ติดกระทะ เป็นคนประเทศไหนมาวะเนี่ยโอเค
ดูดิ ไข่ล้วนๆนี่สัส
นี่กูไปทำตามสูตรไหนมาวะเนี่ย เบ้ไปหมดเลย มึงแดกข้าวที่เขาเขียวว่างั้นเถอะ ไอสัตว์
มึงเดินไม่ดูพ็อปกูเลย
หาลูกที่มันใหญ่ๆหน่อยแต่มันมีลูกเดียวนะฮะ มีน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่เป็นไร
อันนั้นมะกรูดป่ะ
มะนาว
กะลีกนะกะลีก
อาหารเป็นแว่นซีกกันนะฮะแล้วเราก็มาลองชิมข้าวผัดนะจ๊ะกันดีกว่าที่จะโดนยิงวะเนี่ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือกนะท่านผู้ชมสำหรับยุคนี้นะยุครถโบราณสตาร์ทตี ลองชิม
อ่ะแล้วไม่บีบมะนาวลงไปเนี้ยเหรอ
นี่ไง อันนี้ก็รีบเหลือเกิน
ผมมาบีบ อ๋อบีบใส่แค่นั้นเองเหรอนึกว่าจะบีบรวมมาในอันใหญ่เลย
ไม่ก็แล้วแต่รสชาติคนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบมะนาวก็ชอบพริกน้ำปลามากกว่า
อ๋อ
ยุคส้นตีนนะ
ยุคส้นตีนยุคส้นตีน
กูจะโดนยิงวะเนี่ย ต้องมาแดกอะไรอย่างเงี้ยมันยุคส้นตีนนะครับ
อ๋อ
อร่อยเลยอ่ะ ก็ฝากถึงท่านผู้ชมด้วยแล้วกันยุคนี้มันยุคที่ ประเทศเราอะมาถึงจุดที่ยากลำบาก
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหยิบต่อให้ข้าหน่อยเพื่อน
เฮ้ย
มันก็เล่นผิดวิธีซะแล้วอ่ะ
มึง
เยาวชนอย่าไปแหย่จมูกเล่นนะมันอักเสบนะลูกโอเคก็ฝากกดรับกดรับเหี้ยอะไร
กดรับ
ก็ฝากท่านผู้ชมกด
กดซ้ำ
Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งยอดวิวก็โอ้โห ประมาณ 7-8 ได้นะ
7,000 ถึง 8,000
700-800 นะฮะ ข้าวผัดก็ถือว่าตอบโจทย์ เวรกูอย่างยิ่งยวด เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงฮะ
จืดชิบหาย กูถึงว่างไปเอามะนาวทำเหี้ยอะไร
เพื่อให้มันมี texture ขอบพระคุณครับ
นะจ๊ะ
ข้าวผัดนะจ๊ะ นะจ๊ะ